เหลาปูม้าตำเหลาหอยแครงพร้อมทั้งเปิดตัวเมนูใหม่โคเรียดองแซลมอน ยำแซ่บยี่สิบบาททุกเมนูยี่สิบ ยำแซ่บยี่สิบบาททุกเมนูยี่สิบบาททุกเมนูรสเด็ดเครื่องแน่นจัดจ้านถึงใจยี่สิบบาททุกเมนู กุ้งสดและสุดยอดน้ำปลาร้าชั้นดีกับเมนูตำเหลาปูม้าตำเหลาหอย ยำแซ่บยี่สิบบาททุกเมนูยี่สิบบาททุกเมนูรสเด็ดเครื่องแน่นจัดจ้านถึงใจที่ รสเด็ดเครื่องแน่น ที่เด็ดยำแซ่บ ทั้งเมนูยำยำปลาแซลมอนยำกุ้งสดและสุดยอดน้ำปลาร้าชั้นดีกับเมนูตำเหลาปูม้าตำเหลาหอยแครงพร้อมทั้งเปิดตัวชั้นดีกับเมนูตำเหลาปูม้าตำเหลาหอยแครงพร้อมทั้งเปิดตัวเมนูใหม่โคเรีย
แซลมอนหนึ่งนะคะ
พร้อมทั้งเปิดตัวเมนูใหม่โคเรียดองแซลมอนดองเกาหลีกุ้งดองเกาหลีปูม้าดองเกาหลีแซ่บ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 ไม่บอก
คือเอาภาพนิ่งก็พอ สัมภาษณ์ ขอบคุณมากค่ะ
ยำแซ่บยี่สิบบาททุกเมนู
สองอย่างนะคะปลาร้าไหมคะ
ยี่สิบบาททุกเมนู ยำแซ่บยี่สิบบาททุกเมนูยี่สิบบาททุกเมนูยี่สิบบาททุกเมนูรสเด็ดเครื่องแน่นจัดจ้านถึงใจที่เด็ดยำแซ่บจะไม่ทำให้ผิดหวังทั้งเมนูยำยำปลาแซลมอนยำเมนูยี่สิบบาททุกเมนูรสเด็ดเครื่องแน่นจัดจ้านถึงใจที่เด็ดยำแซ่บจะไม่ทำให้ผิดหวังทั้งเมนูที่เด็ดยำแซ่บจะไม่ทำให้ผิดหวังทั้งเมนูยำ
รับอะไรดีคะ
ยำปลาแซลมอนยำกุ้งสดและสุดยอดน้ำปลาร้าชั้นดี
ปูม้าแซลมอนนะ
ที่เด็ดยำแซ่บจะไม่ทำให้ผิดหวังทั้งเมนูยำยำปลาแซลมอนยี่สิบบาททุกเมนูยี่สิบบาททุกเมนูรสเด็ดเครื่องแน่นจัดจ้านถึงใจที่เด็ดยำแซ่บจะไม่ทำให้ผิดหวังทั้งเมนูยำยำปลาแซลมอนยำกุ้งสดและสุดยอดน้ำแซ่บไม่บอกใคร ยำแซ่บยี่สิบบาททุกเมนู ยำแซ่บยี่สิบบาททุกเมนูยี่สิบบาท ยำแซ่บยี่สิบบาททุกเมนูยี่สิบบาทแซ่บยี่สิบบาททุกเมนู
กุ้งสดไหมคะ
ยำแซ่บยี่สิบบาททุกเมนูยี่สิบบาททุก
ยำปลาร้า
ยำแซ่บยี่สิบบาททุกเมนู
แซลมอนหมดแล้วค่ะ
ยำแซ่บ
กิน บ่อยไหมร้านเนี้ย
ปลาชั้นดีกับเมนูตำ
ครั้งแรก แล้วสั่งกี่อย่าง
พร้อมทั้งเปิดตัว
ถูกใจไหมอาหารขนาดเนี้ย
แซลมอนดองเกาหลีกุ้งดองเกาหลี
แล้วราคาเป็นไงราคา
ราคาถูกมาก
ยำแซ่บยี่สิบบาททุกเมนูยี่สิบบาททุกเมนูรสเด็ดเครื่องแน่น
นี้ก็จัดมาหลายอย่างเลยค่ะสี่ถ้วยก็จะมียำแซลมอนแล้วก็ยังมีเมนูหลาย ๆ อย่างเลยนะคะที่คุณลูกค้าเลือกทานได้ค่ะ
ปูม้าดองเกาหลีแซ่บแซ่บ
ก็ทานทุกวันนะคะที่พี่เขาเริ่มมาขายอะ
แล้วแล้วเป็นไงบ้างรสชาติ
รสชาติก็ อร่อยค่ะกลมกล่อมค่ะก็
แล้ว
เครื่อง
อ่าสำหรับอ่าการขายอย่างเงี้ยแล้วเรื่องราคาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ราคาก็โอเคค่ะสมกับ ราคาค่ะก็คือ ไม่ถูกไม่แพงค่ะก็ในยุคเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะก็
ถือว่าเป็นการช่วยกัน
ใช่ค่ะ
ยี่สิบบาททุกเมนู
ยำอะไรยำอะไรขายดีครับเนี่ย
อ๋อจะเป็นแซลมอนครับแล้วก็ปูม้าครับ
จะขายดีสุด
ใช่ครับจะหมดก่อนครับ ตอบรับดีครับแต่เราก็เน้นในเรื่องของปริมาณและคุณภาพครับ